ครับ
โอริกามี เราทำได้
ได
มันจะตกลงไปนั่น
เกียร์ท่านพ่อไม่ได้เอามาเนี่ย
แต่เดี๋ยวว่าจะแต่
อะไรนะพูดใหม่ดิ
บอกเนี้ย
พูดใหม่สินาวาจะสไลด์ยังไงนะ
จะสไลด์ให้มันลื่นไปเลย
หรอ
ตกน้ำลงไปเลยตายไม่ละ
<laughs> มันจะตายไหมล่ะ ฮะ
เหนื่อย
เหนื่อย
โอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งลงกงเจ๋งเจ๋งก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 ง แม่
ครับ
แต่เดี๋ยวนะโอ้ยมัน
นาวาชอบไหมเนี่ย
ชอบ
อืม
แม่
ครับ
ดูมานะ
ครับ ทำอะไรอ่ะ <laughs> ทำอะไรนะ เพื่ออะไรนี่ ฮะ ใครพาทำ
พ่อทาทำ
บีบให้จมูกมันขึ้นเหรอ
ไม่ใช่บีบให้จมูกมันปีน
ให้มันเป
ใช่
เจ็บแล้ว
โอริการที่มีที่เราทำได้โอริการที่มีที่เราทำได้โอริการที่มีสโลทุงปุ้ง
เราทำได้
เราทำได้
ร้อนไหม
เราทำ
ร้อนไหมนาวานะ
โอริการ
โอ้
โอ้
เดี๋ยวพ่อจะอันนี้ลงน้ำก่อนเดี๋ยวนี้ลงน้ำก่อน
ไม่เขาจะสไลด์ลงทั้งโดนัทเลย
ลงน้ำเลยนะ
ไม่ อยากสไลด์ลง
โอ้ลงมานั่งมานั่งมานั่ง
ไม่
โอ้แม่เข้าไป
จะเข้าไปด้วย
เออให้ใครเข้าไปด้วย
นอนด้วย
ให้พ่อเหรอ ดูว่าพ่อจะเข้าได้ไหม
พ่อจะเข้าไป
ครับ มา
นอนด้วย
มันเข้าไม่ได้หรอก
เข้าได้ไหมนะ
พ่อเขาไม่ได้หรอก
โอ้ยเดี๋ยว หันหน้าไป
เดี๋ยว
นาวาเกาะโดนัทไว้ลูก
ไปยังพร้อมยัง
พอแล้ว
พร้อมเลย เลย อัพ
สนุกจัง
ไม่นาไม่ต้องใส่นี่นาว่ายน้ำเป็นว่ายน้ำให้คุณแม่ดู
ไม่เอาอ่ะ
ดูลองดูก่อนลองดูก่อน ได้อยู่ ดู ลอยเลยลองให้แม่ดูดูปุ๊บไปเลย ปึ๊บอ่ะเห็นไหม ลัดปัดลัดปัด ลัดปัด ครับ
ไอ้ที่มาให้มาหน่อย
ใช่ใช่ที่เพชรมา
ตีแขนด้วยสิลูก
แต่ลันปัดลันปัดลันปัดตามมา
เอา
เอา น้ำแบบมีแค่นี้อ่ะทำไมมันตื้นลง
มาดูลูกสิ ดินมันสไลด์ลงไง
ไหน
เอาไว้ที่
สองตัวชีพเลย
เอาดันตูดลูกขึ้นเหรอ นะว่าเกาะฝั่งนู้นน่ะลูก เกาะฝั่งแหวงแหวงอ่ะ
เอาฝั่งไหน
โอ้ย พ่อ
ครับ โอ้มูน้ำเหรอ
ไม่ใช่มดนะ
เสียงเป็ด วันนั้นเป็นเล่นเนี่ยเล่นนี่เหรอ เดี๋ยวขึ้นไปใหม่ ตามคุณพ่อนะ
เอาพ่อทำไมไม่ดู
ทำไมนะกูงานลงเนี่ย
เอาทำไมไม่ดูลูกล่ะ
พ่อเลยด้วย
ดู
<laughs>
สวัสดี
เอา
มาได้อยู่
นาวาต้องเกาะตรงที่มันแหว่งแหว่งนะลูก
ลอยมาลอยมา ลอยมาทำเงี้ยขามือพ่อเนี่ย
ไม่
เอามา
นาวาว่ายมาทางแม่หน่อยเร็ว หันหน้ามาทางนี้นะที
แม่
เอาแข่งกันเร็วใครจะถึงก่อนกัน
แข่งกันแข่งกันทำเงี้ยแต่มาทำเงี้ย
ไม่
ดูดูพ่อแข่งแข่งแล้วแข่งแล้วเลย
ไม่จะทำไม่จะถึงแล้ว
ใบไม้เข้าปาก
ถึง
มาถึงแล้ว
แล้ว กลับไปดีกว่า
โอ้เก่งมากเลย
ไม่ ว้า
แม่มานั่งข้างหน้า
ไม่ให้นาวาลงก่อนเร็วๆ
เรายังไม่ถึงอีก
โอ้ยนาวา
หลัง
มัดดีๆบ่ได้บ่อึกนะ
ไปเดินตัวล้างมือ
สบายสบาย
สบายสบายให้บอก
สบายสบาย
สบายใจ
สบายใจด้วย
ไม่มานั่ง
โอ้ยเดสวีซู
พอแล้วมานั่งใครลงไป
พ่อ
ครับ
ไม่จะ ไม่กินมันจะหลุด
ไม่มานั่ง
ไม่กินมันจะหลุดไหมเนี่ย
นั่งพร้อมคุณแม่ไปพ่อสนามให้ เอาคุณแม่ก่อนเดี๋ยวเอาคุณแม่มา
ไม่ให้นาวาลงไป
แม่มาก่อน
แม่มาก่อนเขามาก่อน
ไม่หรอไม่หรอ
มา
ไม่
มา
ถ้าลงสูงเขานี่นะลงไป
อยากเด้
ครับ
แม่เปียก
ไปเลย
เอาดีๆนะ เอาทำไมมันไม่สไลด์